พ่อบ้านสายซิ่งฟังทางนี้ครับ ใครที่เล็ง Corolla Cross ป้ายแดงตัวท็อปอยู่ ผมขอเวลาแป๊บเดียว คุณจะประหยัดเงินไปเกือบครึ่งล้าน พบกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด HEV GR Sport ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้คือตัวท็อปสุดในรุ่น ที่ได้รับการจูนช่วงล่างและตกแต่งพิเศษจากสำนัก Gazoo Racing GR หล่อดุดัน ตั้งแต่กันชนหน้า กระจังหน้า ไปจนถึงล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport ทั้งนั้น ช่วงล่างเซ็ตมาใหม่ หนึบ แน่น เกาะถนนกว่ารุ่นปกติ ขับสนุกมั่นใจ รถบ้านมือเดียวปี สองพันยี่สิบสาม แท้ ๆ เลขไมล์ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตร ประวัติศูนย์ครบเป๊ก ภายในสปอร์ตเต็มพิกัด เบาะหนังเดินด้ายสีเทาพร้อมโลโก้ GR หัวหมอน ออปชั่นล้น ๆ ด้วยหลังคาซันรูฟ ฝาท้ายแบบเตะเปิด Kick Activated กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เต็มระบบ และไฮไลท์สำคัญคือความอุ่นใจครับ รถคันนี้ยังมีวารันตีจากศูนย์โตโยต้าเหลือยาวๆถึง ห้า ปี หรือ แสนห้าหมื่น กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปี แถมเรายัง top up warranty เครื่องเกียร์ให้อีก สอง ปีจากทางร้าน เรียกว่ารับประกันซ้อนรับประกัน ขับกันไปแบบไร้กังวล จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท วันนี้เสนอขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหายไป สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดไปเกือบครึ่งล้าน ซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ผ่อนหมื่นต้น ๆ แต่ได้ขับตัวท็อป GR Sport ปี สองพันยี่สิบสาม รถสวย สเปคเทพ วารันตีศูนย์เหลือ ราคาดีที่สุดในตลาดแบบนี้ สายซิ่งรักครอบครัวห้ามพลาด รีบติดต่อวินด่วนครับ ก่อนรถจะหลุดมือไป